ครับ สวัสดีครับ ผมนายกิติศักดิ์เข้าคลอง วันนี้ผมเอาพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง เนื้อสำริดเงินนะครับ สร้างในยุคต้นนะครับ ในประมาณสร้างในปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบนะครับ ประมาณนะครับ เพราะเราเกิดไม่ทันครับ แต่เป็นของแท้เนื้อนะครับ สวยมากครับ เป็นเนื้อสำริดหล่อโบราณนะครับ เดี๋ยวผมจะขยายให้ดูนะครับ นี่ครับ เป็นหล่อโบราณนะครับ ดูครับ มีเม็ด เป็นเม็ดเม็ดเม็ดดูครับ อยู่ใต้ฐานนะครับ อยู่ใต้ข้างล่างครับ นี่คือพระถ้าหล่อโบราณจะเป็นอย่างนี้ครับ นะครับ ดูครับ ลายเส้นธรรมชาตินะครับ ดูครับ แกะพิมพ์ไม้ไผ่นะครับ เขาบอกพิมพ์ไม้ไผ่นะครับ นะครับ ดูสวยมากครับ นะครับ คม เส้นคมธรรมชาติครับ แต่บิดเบี้ยวแบบธรรมชาตินะครับ ดูไม่ตรงนะครับ ดูครับ ไม่ตรงนะครับ บิดบิดเบี้ยวธรรมชาตินี่ครับ เป็นพระเนื้อสำริดเงินนะครับ เนื้อสำริดเงินนะครับ นี่ครับ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ เป็นพระยุคต้นนะครับ ฐานสูงนะครับ ส่วนมากจะหายากครับ ส่วนมากจะมีของลอกเลียนแบบเยอะครับ นะครับ ลอกเลียนแบบส่วนมากจะเป็น จะไม่ใช่เนื้อสำริดเงินนะครับ นะครับ นะครับ หล่อตะนะครับ ดูครับ ธรรมชาติครับ ใช้ตะไบนะครับ ดูครับ ดูเซาะร่องนะครับ ธรรมชาติที่มีเม็ดเล็กๆๆๆขึ้นธรรมชาตินะครับ ร่องก็ไม่ตรงนะครับ เพราะสมัยนั้น เพราะพิมพ์ทำด้วยมือแกะด้วยมือนะครับ ดูครับ แกะด้วยมือเทด้วยธรรมเทด้วยมือครับ ทุกอย่าง งานมือหมด แฮนด์เมดทุกอย่างครับ ดูครับ ดูครับ ไม่ตรงนะครับ เอกลักษณ์ของพระปิดตาฐานสูงหลวงปู่เอี่ยมครับ ฐานจะไม่ คือเส้นอะไรจะไม่ตรงนะครับ ครับ เดี๋ยวผมชี้ให้ดูครับ ไม่ตรงนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ไม่ตรงนะครับ ไม่ตรงเห็นไหมไม่ตรงแล้วก็จะมีปุ่มปุ่มเม็ดๆนะครับ วางขวางร่องอยู่นะครับ นะโปรดสังเกตครับ นะครับ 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 สังเกตครับ นี่ครับ ร่องจะมีเม็ดเม็ดร่องก็จะไม่ตรงนะครับ จะคมด้านนะครับ นะครับ ดูครับ นะครับ นี่คือเป็นเนื้อสำริดเงินนะครับ เนื้อสำริดเงินนะครับ ร่องจะไม่ตรงครับ ถ้าของแท้ด้านนี้จะไม่ตรงนะครับ ไม่ตรงนะครับ ดูครับ จะไม่ตรงนะครับ ดูเบี้ยวๆหลายเส้นนะครับ ธรรมชาติครับ ดูครับ ธรรมชาติต้องเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นเนื้อสำริดนะครับ แล้วต้องเป็นเนื้อสำริดด้วยนะครับ เนื้อสำริดเงินนะครับ นี่ครับ ดู เป็นอย่างนี้ต้องมีแลเป็นเม็ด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 นะครับ นะครับ ฐานสูงนะครับ จะดูด้านหน้าอีกทีครับ ดูด้านหน้าอีกทีนี่ครับ ด้านหน้าก็นี่ครับ นี่ก็ไม่ตรงนะครับนี่ดูครับมานี่อันนี้สั้นนะครับตรงนี้จะคมนะครับแล้วก็ตรงนี้จะไม่มีสันคมนะครับนะครับ นี่ครับอันนี้จะมาบิดมานี่อันนี้จะ นี่ครับจะไม่เหมือนกันนะครับดูข้างนี้ข้างนี้จะไม่เหมือนกันข้างนี้จะไม่เหมือนกันนะครับ ครับถ้าเป็นของแท้ต้องเป็นอย่างนี้นะครับ นะครับต้องดูสะอาดสวย เม็ดเยอะนะครับ เม็ดนี้ขึ้นขึ้นธรรมชาตินะครับนี่ครับด้านล่างจะมีเม็ดนะครับ นี่ครับใต้มือนะครับจะมีเม็ดเล็กๆครับนี่ครับเม็ดกลมๆนะครับ เม็ดกลมๆเล็กๆเล็กๆครับเนี่ย จะมีเม็ดนะครับนี่สามเม็ดหนึ่ง สอง สามเม็ดนะครับนี่ครับ จะมีเม็ดข้างล่างนี่ครับเห็นไหมครับ นะครับถ้าของแท้ คือเป็นพิมพ์เป็นเนื้อ สำริดเงินจะเป็นอย่างนี้ครับนี่ครับดูครับ นี่ครับหล่อโบราณครับพระสร้างตั้งแต่ ปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบนะครับประมาณยุคต้นนะครับนี่คือยุคต้นนะครับ ฐานสูงนะครับนี่คือพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับนะครับ นี่ครับเป็นของที่หายากนะครับ ทุกท่าน ส่วนมากที่เห็นที่เห็น จะไม่ใช่พิมพ์อย่างนี้ครับจะพิมพ์ไม่ไม่แบบนี้ครับจะไม่สวยแบบนี้นะครับของแท้ต้องเป็นแบบนี้นะครับพิมพ์ท่านจะสวยแบบธรรมชาติ นะครับแล้ว แล้วเนื้อจะแน่นนะครับหนุบนุ่มนะครับดูครับเนื้อสำริดท่าน จะสวยนะครับ นะครับดูครับธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติมากครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับถ้าถูกใจก็กดติดตามผมนะครับผมจะได้มี กำลังใจเอาของเก่าโบราณให้ลงให้ทุกท่าน ได้ประดับรับชมรับฟังกันนะครับครับและได้เทียบเคียงว่าเนื้อแท้ๆเป็นของเก่าโบราณเป็นยังไงนะครับ ครับสวัสดีครับ